ธรรมดามันก็
สบายดีพี่น้องลงทางมาฮอดบ้านลำพันแล้วพี่น้อง บ้านลำพัน อันนี้คือทางแว่เนาะ
ธรรมดามันก็
เบิ่งรถแน่
ธรรมดามันก็
ฮอดบ้านลำพันแล้วเลยขึ้นไปตั้งลักหนึ่งพี่น้อง
โอ้ยทางขาด
โอ้มาสั้นแท้นี่นะ มีคุ้มอีกด้วยเนาะ
ทาง
ทางขาด
ขาดแบบนี้
เข้ามาฮอดบ้านลำพันแล้วพี่น้อง แมงลิงมาฮอดแล้ว มา เว้า มาหาพ่อตู้เนาะพี่น้องพ่อตู้โล่เนาะ เป็น มีผู้ใหญ่ใจดีให้ มาช่วยเหลือเป็นเครื่องครัวผ้าห่มหมอนมุ้ง ทุกอย่างเนาะพี่น้องเฮือนของครัวเนาะเพิ่นก็ขาดเขิน ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ใจดีทั้ง USA เด้อทั้ง4แม่เนาะบ่ประสงค์ออกนามก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ ที่ให้แม่น้องลิงเป็นสะพานบุญเนาะพี่น้อง เข้ามาแล้ว มาฮอดแล้วพี่น้องทำทางมาสุดทาง ฮอด จุดมุ่งหมายแล้วพี่น้อง นี่คืองานของเพิ่นเนาะ มาฮอดแล้ว สบายดี มีผู้อยู่อยู่บ่ สบายดีพ่อตู้ สบายดี
เนาะเฮือนอยู่ เที่ยวขนาดเนาะบ่ใหญ่
สบายดี
ไปว่ากำลังเอายังบอกแล้ว
ขออนุญาตเด้อ มาหอดเฮือนพอตู้โหลแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อขอขึ้นในเด้อ โดย
เรื่องออกไม่ใช่
มาหอดแล้วพี่น้องมาหอดตู้โลแล้ว
แล้วก็ไปดี
ลูกหลานมา เฮาขออนุญาตสัมภาษณ์เด้อพ่อตู้เด้อ
เป็นไง
เฮา มาช่วยเหลือเนาะเฮาเห็นในคลิปมีผู้ใหญ่ใจดีเห็นในคลิปเนาะ โดยแล้วก็อยากดีตนอยากมาช่วยเหลือพ่อตู้
แล้ว
โดย กา พ่อตู้อยู่กันจักคนพ่อตู้
สามคน
โอ้อยู่สาม โดย อยู่กันสามคนบ่
ชายเพิ่นก็เจ็บท้อง
ฮะ
อยู่กันสามคนบ่
เลย
โดย
สามคน
โอ
ลูกชายค้นนั้นใหญ่อยู่ในเจ็บท้อง
โอ้บ่สำบายบ่ โอ
เจ็บท้อง้คน
โดย
อืม
มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นอยากซอยเหลือแล้วก็สิเป็นเครื่องเพิ่นก็เห็นพ่อตู้บ่ค่อยมีเครื่องเฮือนเนาะ
คนนอน โดย อืม โดย อืม
ของใช้เป็นมุ้งเป็นผ้าห่มเป็นทุกๆอย่างเนาะของครัวเนาะพ่อตู้เนาะ
ว่า โดย
เพิ่นก็ผ่านแม่น้องลิงมาให้แม่น้องลิงเป็นสะพานบุญให้
เป็นนะ โดยสาธุ
ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้ง 4แม่เด้อเพิ่นบ่ขอประสงค์ออกนามเนาะ
อืม โดย สาธุ
เพิ่นว่าอันนี้เป็นบ้านของพ่อเพิ่นเนาะ
อืม
ทั้ง4แม่ เพิ่นก็เห็นพ่อตู้มาดนแล้วก็เลยอีโตน
โดย เป็นนะอยู่ไปที่แล้ว
โดย
มันบ่มี นะ
ได้เฮ็ดนาอยู่บ่พ่อตู้
บ่มีเลยนาให้นาก็ดี
โอ้
มาก็บ่มี
บ่ได้เฮ็ดบ่
โดย โดย
โดยบ่มีนาเฮ็ดเนาะพี่น้อง
โดย บ่ได้มีนะมีเพียงแล้วมีธรรมดาทำนี่
ทำงานหยัง
โอ
อยู่ได้ทำนี้
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานห้ยังสักพะไง
โดยโดย
บ่ได้มีเรียกเลย
แต่ละมื้อแต่ละเวน
หากระบอกนั่นก็พอหาเห็ดหา
โดยโดยโดย
หอยหาเมงหา นั่นเลยมา แลกมาขายกิน
โดย
ลูก
ครัวเจ้าอยู่ทางใดพ่อใหญ่ขอเบิ่งครัวเจ้าหน่อยขออนุญาตเบิ่งครัวเจ้า
มันครัว
โดย
ตลาดมันบ่ได้อันนั้นเป็นตลาดอะไรเจ้าไฟก็ดีตลาดนี่
อยู่ตารางบ่ โดยเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งอ้อมๆเนาะก็
ถ้า
ได้โอกาสมาฮอดมาถึงแล้วเนาะพี่น้องสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งว่า
เบิ่ง โดย โดย โดยโดย
เป็นสถานที่ขาดเคินหม่องใดอันใดหม่องใดเนาะพี่น้อง
โดย
โอ้ครัวพ่อตู้สิอยู่ทางลุ่มเนาะ
โดยโดย
พูดไปทายทาง
โดย ครัวพ่อตู้สิอยู่ทางลุ่ม
ดังขึ้นบ่พ่อใหญ่
ก็มีถ้วยบ่วงกวางซ้ำนี่สิอยู่ทางลุ่มเนาะพี่น้อง สิทางนอกอยู่ทางลุ่มแล้วก็เป็นดังฟืน ดังฟืนเวลาฝนตกเลยสะพ่อเฒ่าพ่อใหญ่
ตกไปเนาะอยู่เฮ็ดน้ำมันเลย
โอ้เบียนเอาเนาะ
โดย
แม่นแม่น กานี่ก็เป็นมันก็สูงอยู่นี่ โอ้ทางพี่น้อง สิมีผู้ใหญ่ใจดีสงสัยเนาะว่าเครื่องครัวอยู่ทางใดคือบ่ค่อยมีถ้วยมีบ่วงเนาะสิมาอยู่ทางพี่เด้อพี่น้องก็สิตากแดดในจังน้อย เพิ่นก็สิใส่น้ำหนองบ่นี่แดงๆเนี่ยอาจสิเป็นน้ำหนอง โอ้เครื่องบ่วงกวางซ้ำเนาะ บางคนว่าสิบ่เห็นหมอนี่เด้อหมอเพิ่น แม่น้องลิงก็เลยจัดแจงซื้อมาให้ครบเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ซื้อมาให้ครบเรียบร้อย อันนี้ อ้อมๆบริเวณ โอ้ ก็สิใส่น้ำนองแล้วนี่เนาะ มีไฟฟ้า มีสายไฟหนึ่งมาเนาะ เพิ่นมีไฟใส่ โอ้ เพิ่นกระปลูกหัวซิงไข่พี่น้อง <laughs> แม่น้องลิงแม่น้องลิงสิพาส้ม อย่างละเอียดเนาะ ถ้าเป็นนี่ก็ สมมติว่าต่อมาเป็นครัวเนาะพี่น้อง ก็ได้อยู่ห้องหนึ่ง ได้อยู่ห้องหนึ่ง กว้างอยู่ พอตู้ ถ้าสมมติว่าได้เครื่องครัวเครื่องผ้าห่มผ้าแพร่นี่ประตูสิดีใจบ่น้อ
เออก็ดีใจอยู่เป็นอะไรก็ตามเพิ่นนั่นแหละตามมันเกิดขึ้นมานี่แหละเพิ่นก็ยานเฮาก็ยานบ่มี
โดย แม น เป็นเพิ่นสิให้มาเป็นสิ่งของเนาะ
อืม โดย
เพิ่นสิมาให้เป็นสิ่งของ
โดย แล้วก็ตามเพิ่นมานี่แหละเนาะบ่ได้ติได้หิโตบ่ได้ก็ดีก็ดีใจอยู่เพิ่นเกิดมาแต่ละเทื่อละครั้งก็บ่เคยเป็นเคย
โดย โดย
เห็นหาก็มาเห็นนี่แหละ
โดย นี่มาเป็นครั้งแรก <laughs> นำมาถามทางมาเนาะทุกคน
โดย อืม
ถามทางมาจนหลงทางย้อน
โดย
ได้แมงลิงสิพาไปเบิ่งเครื่องเนาะทุกคนว่ามีหยังแหน่เต็มท้ายรถแน่นอน พอตู้ลงมาเบิ่งเครื่องเด้อพอตู้เด้อ
โดย
เด้พี่น้องเครื่องครัวเฮาก็มีหมดทุกอย่างเนาะมีเตา มีถ่านมีครกมีข้าวสารมีทุกๆอย่าง มีผ้าห่มหมอนมุ้ง ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อทั้งซีแม่ทั้ง USA เนาะที่ ให้แม่น้องลิงมาเป็นสะพานบุญ ในครั้งนี้แม่น้องลิงก็ดีใจหลายหลายพอ แม่เฒ่าแม่ก็มาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็มาดีใจอยากมาเห็นเนาะพี่น้องอยากมาเห็นอยากมาเบิ่ง พี่น้องก็มา <laughs> ตอนรับดีดีพี่น้อง <laughs> ได้ใส่ขนมเราลงมาให้เด็กๆดู ขนมมันเด้ขนมเอลเซ่ฮะ สบายดีป้าลุงนะลูก สบายดีป้าลุงแน่
สบายดีเพิ่นละว่า
นบเพิ่นนะแม่นบ
<laughs>
นม
นมกันอยากขนมนมนมลูกนม
ถ้าอยากขนมนมนม
มือทิพย์ที่ดินนะ
นั่งนะแม่บ่าวนบเห็ดเพียอันน่ะ
บ่ได้กินขนมแต่แท้คะแนนนะ
นนนมนะแม่เห็นหน้าเพิ่นนบหานบกินขนมเพิ่นหัน เสร็จเอาดีแน่มือหัน
มาเต่าโฮมกันนะพี่น้องอบอุ่นดี
บ่าวนนบ่ยอมเฮ้ยบ่มี
เพิ่นก็ต้อนรับ
งานนี่แก้มใสเฮ้ยมันลัดมาตอด
แม่น อันนี้เราได้ไฟอยู่บ่ บ่ได้มีไฟบ่โอ้เฮาคิดว่ามี เฮาคิดว่ามีเนาะ
อ๋อภรรยาให้มันก่อน
หายแพงอันนั้นนะเลย
โอ้แสงโซล่าบ่
แพงอันนั้น
โอ้
หน่วยละพันก็มี
โอ้โดยมันจังบ่ได้เสียค่าไฟเนาะ อ้าย
นบเอาหำ
น้องเอ้ย
นบนบลูกนบ
นกนะเอาลูกนะ
นบ
นบเอาโลด
<laughs> บ่เห็นอ้า
นบเอา <laughs> เอ้ย บ่ยอมนบแล้วแล้วบ่ได้กินแน่
คนบ่ยอมนะนบเอาลูก
เอ้ย
เออ
น่ะ คือแหละ
นบเอา
แน่
อืม
เอ้ย
นบบ่นิว
นบชามมือผู้หำ
นบ
เอา
เออ
มันคู่กันอยู่บ่
เออ
เด้ทั้งผู้เด้
ผู้บ่
ถ้าพูดถ้าพูดถ้าพูด ให้คู่คู่พูดพูดพูดน้อยพูด
แค่เดียว
อืม
นมเพิ่นซื้ออันแพ็คเดียว
โดย
อืม
เด้ผู้น้อยทั้งท้ายเทิง
ผู้น้อยนั่นน่ะ
<laughs>
อืม
วันค่ะ มาเบิ่งพ่อใหญ่โล
แม่นก็มี FC ผู้ใหญ่ใจดีเนาะให้มา ช่วยเหลือให้แม่น้องลิงเป็นสะพานบุญ โดย นี่ก็เป็นบ้านเกิดของพ่อเพิ่น ว้าวพี่น้อง อบอุ่นดีเนาะเด็กๆมาค้นเครื่องซอยกินขนมแล้วแล้วก็ค้นเครื่องซอย
นี่หยังสิ ถ้วยบ่วงนี่มันแตกแล้วนี่ ถ้วยบ่วงเฮ้ย
ค่ะค้นลูกค้นเอาซ้ำเอาได้เด้อ เอาซ้ำเอาได้เด้อ หามหามโอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้หามโอ้เก่งเอาผู้เดียวอีก
กองไว้กองไว้อันนี้หันพระเจ้ามันใต้อีก เอาได้บ่ลูกเอาก็ได้แต่บ่เอา
โอ้โอ้ยเต่าได้ลูกนักได้หามจะย่อได้บ่ เออให้เอื้อยย่อโอ้เก่งเก่ง
ไง เต่าเนี่ยไว้ล่าง
กองไว้หันแล้วพอแล้วเราก็เนี่ย
อ๋อพี่น้อง <laughs> หามสามหามสี่คน <laughs> ดีใจแทนเพิ่นดีใจหลายโอ้ หามสามหามสี่
บ่เฮ็ดกะย่าลูกอันนี้มันสิเหี่ย
ศาสตร์ได้ไหมเถ่าศาสตร์อันนั้นได้ บ่แม่นแต่ผ่าตัง โอ้ เก่ง เก่ง เก่ง